เลียงสินใจน้ำมออาหนังตะลุงมาจากก้าวบอนบอนนั่นนั่งแจงเงินแจงข้ามบอกส้มสวนเด้อค่ะ
เว้าเว้าไปซะก่อน เออ
เอา
ครับครับพี่น้องมาเบิ่งเด้อมาเบิ่งมาชมกันเด้อครับเด้อนี่เป็น
ลำไปซะก่อนลำไปซะก่อน เว้าไปซะก่อน
เป็นการไอ้เป็นคลิปเป็นคลิปพิเศษพี่น้องคลิป
มาแสดงสดได้หนัง
คลิปพิเศษชีพยุทธงหน้า
พิเศษ
แสดงหนังนี่
คลิปอยู่ทุ่ง ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเป็นคลิปพิเศษ คลิปม่วนๆพี่น้องคลิปม่วนๆบ่มีหยังเฮ็ดกันดอกพี่น้อง
อ้าวไฟใส่กันไล่สดด้วยกันมัน
คลิปม่วนๆครับคลิปม่วนๆ
โอเคบ่ที่นี่
อ่าคลิปม่วนๆครับคลิปม่วนๆมันฮ้อนครับ
ลามาจากกาวถึงนุตนาดหน่อย
คลายเครียดครับเป็นคลายเครียด
เราเว้าเรา
เป็นคลิปคลายเครียดครับ
ลามีน้ำวานางเกียงคำ
เออ
น้องอยู่เมืองสวรรค์ลูกงามพ่อปานแต่
เออ
สิไปเหงาอย่างเดียวจังไดเนาะลำ
แหม น้องอีแค่หมุนเบืองเมืองสวรรค์สนุกยิ่งเออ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 
โอ้ไฟใส่กับไทยกัน
โอ้ม่วนคือกันเว้ย
สาประสิ่งทุกยาแค้นแสนมือบ่ได้ทำโอ้กะดีเลิศล้ำไปลาพอนกไก่สอน
ครับ
ไทยกันมาที่นี่
ไปขอพรน้อลำพระสิดวนลงน้อพระเอเอ ไต
เก้านาทีสิบนาทีให้มันได้
นางที่เสาลงใต้โลกาเอ้ยฟ้าต่ำต่ำตาวันตกต่ำต่ำตาวันคำหอยมอยสิขึ้นบ้าน แม่นเกาลังใส่นวลนวลเออ เออ
เออ ใจขาดตอนนี้ละ
เออเออโอ้ยนอ
<laughs> เออ
โอ้ย เออ
พุ่นเบิ่งกล้องฟังพุ่นนำ
ละนาง
<laughs>
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีเพิ่นสวัสดีแฟนคลับเอฟ
ฉันมีน้ำอยู่แล้วชื่อว่านางเจียงคำ
ซีครับ
มีน้องกระเจียงเงินอ้ายเทพบุตรเจ็ดวันที่แปดวันที่ก็ไปรับพอไปส้มสวนดอกไม้บ่ได้ขาดเมื่อนี้ครบเจ็ดวันทวนเจ็ดแล้วสิส่วนอ้ายเทพบุตรน้องเจียงคำ
อา ครับ อา อืม อืม ครับ
อ้ายเทพบุตรไปส้มสวนดอกไม้บ่ได้ขาด
อืม อืม
ลาพรจะนั่งมาแล้วแจวแจนเฮามาเดิน
โอ๊ย เจ็บกกลิ้น
เจ็ดปะนางสิลำเพิ่นสิเสินบนนอวน
<laughs>
แสดงหนังบ่ตอนนั้นแสดงหนังบ่เจ้า
เกี่ยว นางที่สาวลงใต้โลกาเออเอ้ยฟ้าตำตำตาวันคำมอยมอยสิขึ้นบ้าน ว่าเกาลังใส่นวลนวล เอ้ยโอ้ยนอ
กด Subscribe กันเด้อพี่น้องครับ
โอ้ย
กดมาแล้วกด
เอ้
Subscribe นำครับ
ยละนาเเอายาวอาจารย์ดนตรี
กด Subscribe กด อ่ายาวยาวยาวอาจารย์นักดนตรีเรา
สิไปส้มสวนแล้วยาว แต่แต่ละแต่
อ้าวโปกตึงโปกเอาอาจารย์นักดนตรีเรา
อาจารย์ดนตรี โอ้กูเสียดายบ่มีพิน
เอานี่แหละ
ลำในดอกเลยครับลำในดอกแล้วครับเนี่ย
โอ้ย อันนี้คือเรียน
ม่วนม่วนเสเฮฮากันครับ
อันนี้คือเรียนอยู่ทงหน้าสิรบพี่น้องเด้อ
อืม
ถ้าหากมีดนตรีสีมวนก็นี้เอาอาจารย์ดนตรีโตบฟังไปเลย
อืม
โดดรู้ก็แยกกันเลย
แต่
อ่า
แต่แต่ละแต่
อ่าม่วนครับม่วนครับพี่น้องม่วนครับ
เอ้า
เอาเด้
พี่น้อง
อผู้นี้ละพอจากเก้ากำจากเก้ากำพาระเบียดเดินดงเด้อไก่พงพันพ้องพันที่นอนเนาสั่งก็พากันดันกันดันชีเลวันดันป่าอันนั้นเด้อผู้นั้นเด้อนั่นเด้อไรฝาศาสตร์ควงละไก่ข้างห่างวังพระองค์ไปเด้อแม่นวังวังบ่เหลียวหลังได้ละคันเอิ่นสั่งโอยเด้ผู้นออายเอ้ยชื่อเอิงเอ้ยเอิงเอ้ยเอ้ยเอิงเอ้ยเด้อลุงเด้อเด้อลุงเด้อเด้อลุงเด้อปับ
มาให้กำลังแรงใจนะครับพี่น้องเด้อกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับเด้อ อืม
ปับ
เออเอา
อ้าวม่วนครับม่วนครับ
ปีไป
อ่า
เอาอีกจักก่อนบ่พี่น้อง
เอาอีกจักกรครับอีกจักกรหนึ่งเอาอีกจักกรหนึ่ง
บัดนี้เอาศีลหาพระรวยเอาศีลหาพระรวยอาจารย์ดนตรีตีกลองคืน
อืม อีกจักกรหนึ่งอีกจักกรหนึ่ง
อาจารย์ดนตรีตีกลองคืนเอาศีลหาพระรวยบัดนี้
เอาก็ล่ำไป
ตามเอาใส่ก็ถึงไล่สดกันหอดใส่เหรอ
ว่าสิให้อีอันฟังแหม
อืม
แต่แต่ละจันจะเฝ้าสูบยา
เอาก็ล่ำ
เอาเอาอีกก้อนหนึ่งสักก้อน
จักกรอีกจักกรครับอีกจักกร คลิปนี้เริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe
บาดนี้เสียวศีลหาพระรวย
กดกระดิ่งแจ้งเตือนแนะนำด้วยครับเด้อคลิปนี้สวัสดีครับ
เอาก่อนห่างยาเสพติด